สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับผม Makina นะครับ 250 SP Plus นะครับ ตัวท็อปนะครับคันนี้สวยๆเลยนะฮะ สภาพก็เดิมๆโรงงานเลยนะครับ สีออกฟ้าน้ำทะเลนะครับคันนี้น้ำเงินหน่อย ท่อเดิมนะครับล้อยางเดิมๆดอกเหลือๆนะครับ ชุดสีสวยนะฮะ สวยเลยคันนี้ รอยขีดข่วนน้อยมาก เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งาน ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ รถร้านเราทุกคันจะตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย คันนี้เลขไมล์12,000 โลนะครับผมไมล์ไม่เยอะนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะฮะ โดยรวมสะอาดนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรมาด้านบนได้เลยครับ